มาดูกันต่อครับ มาดูกันอีกคลิปนะโอ้ กี่คลิปแล้วนี่ ไม่ได้ไปไหนครับ พาท่านผู้ชมมาดู เจ้า SANY ฮะ SY215C เหมือนเดิมครับ ก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับ เครื่องร้อนครับเครื่องร้อนโทรศัพท์ร้อนครับ อ่ะ มาดูกันครับ มาดูกันต่อเลย เมื่อกี้ คุยกันกับ พี่เกียรติครับคนขับแมคโครนะ เจ้า SANY คันนี้ครับจอดพักตะกี้ครับ ประมาณสัก10 นาทีนี่แหละ แกก็ มาขับให้ ทีมงาน เสี่ยพงครับเสี่ยหมู ได้ประมาณ6 เดือนแล้วครับ ต่อไม้ยางพารานะครับที่ขุดก็ จะเอารถตักนะครับมาตักเอาไปฝังครับอยู่ท้ายสวนครับฝั่งนู้นครับ แมคโคร ขุดตอไม้เสร็จก็จะไป ขุดหลุมครับฝังตอไม้นะ เอารถตักมาตักครับไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า ไม่ได้เผานะครับจะเอาไปฝังครับ ขึ้นมาแล้วจะไปฝังครับขุดหลุมฝังนะ ก็ขุดหลุมโดย พี่ SANY ครับ อันนี้ก็ ใช้ความเร็วสูงสุดแล้วนะครับนี่ เร็วไหมครับ คนขับบอกว่าขับดีนะครับ เจ้า SANY ขี้เกียจครับเกียจ โอ้ท้ายสวยครับท้าย พรุ่งนี้น่าจะไม่ถึงวันครับน่าจะถึงเที่ยงนี่แหละน่าจะเสร็จ แล้วก็จะทำการ ขุดหลุมครับ ฝังตอไม้ครับ แล้วก็ทำการเคลียร์ลิงพื้นที่นะ รวมเบ็ดเสร็จก็น่าจะอยู่ที่2 วัน 3 วันนะน่าจะได้ครับ เฉพาะขุดตอไม้ก็ วันครึ่งนะ1 วันกับอีกครึ่งวันครับ พรุ่งนี้ไม่น่าเกินเที่ยงนะสำหรับขุดตอ น่าจะเสร็จครับ มาดูกันยาวๆเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรครับ พูดไปหมดแล้วครับไม่มีอะไรจะพูด พูดไม่ค่อยเก่งด้วยครับ อ้าว มาดูกันจะๆครับ ดูกันเต็มๆตาไปเลยพี่น้อง ท่านผู้ชม กับเจ้า SANY ครับ SY215C นะ ACE ครับ โอ้ ท้ายยกเลยครับ ตอใหญ่เลยครับตอนนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับพี่น้องบ่าวบอมคนมักรถครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวบอมคนมักรถด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถครับ ก็อยู่กับเจ้า SANY มาโอ้ หลายคลิปครับหลายคลิป คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้ครับ เดี๋ยวมีต่อครับมีต่อ โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ